วันนี้จะมาพูดถึงทิฏฐิ นะ พูดถึงทิฏฐิทิฏฐิแปลว่าความเห็นครับ ความเห็นเป็นกลางๆนะ แล้วก็เห็นก็คือเห็นชอบ กับเห็นไม่ชอบ เห็นถูกกับเห็นผิดนั่นไง นะเห็นถูกกับเห็นผิดแต่วันนี้จะมาพูดถึง ทิฏฐิคือความเห็นเฉยๆยังไม่ลงประเด็นไปที่ว่าเห็นผิดเห็นถูก จะได้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจในเรื่อง นิทานชาวนากับงูเห่าครับ เพราะว่า ผู้พูดเนี่ย ได้ประสบการณ์ชีวิตจากเรื่องจริง เกิดสติปัญญาก็มาในเรื่องของชาวนากับงูเห่านี่แหละครับ แล้วก็ฝึกฝน พิจารณาในเรื่องของชาวนากับงูเห่านะมาพอสมควร สุดท้ายมาได้ปลายชีวิตที่ใกล้จะละจากโลกนี้ไปแล้ว ถึงเรื่องนี้มันสอนให้รู้ถึงทิฏฐิ เข้าใจเขาเข้าใจเรานี่แหละความเป็นโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลมันเกิดตรงนี้จริงๆนะ เพราะสมัยที่ปฐมวัยเนี่ย ยังไม่ได้เข้าวัดแต่ว่าฟังธรรมะอยู่บ่อยๆก็เลยฝังใจเรื่องชาวนากับงูเห่า และสุดท้ายก็ใช้เป็นที่เชื่อมสัมพันธ์ กับในสังคม ทั้งจะชนรุ่นไหนก็แล้วแต่ ในเรื่องของชาวนากับงูเห่า ให้เขาเล่าให้เราฟังบ้าง เราเสริมบ้าง ทั้งวัยเขาเป็นเด็กวัยกลางคน วัยมีอายุ ท่านเชื่อไหมครับแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่าน เล่า เรื่องชาวนากับงูเห่านะ ไม่เหมือนกัน สุดท้ายอัตถะคือความหมายก็แปลไม่เหมือนกันนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยผมจะ เล่าให้ฟังนิดนึง คือมีชาวนาเนี่ยเช้าขึ้นไปจะไปทำนา ก็บังเอิญตัวเองเนี่ยไปเห็นงูเห่า มันนอนขดแข็งอยู่เพราะอากาศมันเย็นมันหนาวมันมีน้ำค้าง สุดท้ายตัวเองก็ไปดูใกล้ๆอ้าวเห็นมันยังเขม่วท้องอยู่หายใจอยู่ก็ยังไม่ตาย สุดท้ายด้วยความเมตตาปราณีของตัวเองเนี่ย ความสงสารนะเอางั้นเถอะนะ โดยไม่ได้พิจารณามานะจะเป็นด้วยกรรมเก่า หรือวิบากกรรมเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เอามือ อุ้ม ช้อนงูเห่าเนี่ย ที่มันหนาวเหน็บแข็งตัวอยู่นะ ขึ้นมาอยู่ในอ้อมอกของตัวเอง เมื่องูมันได้ไออุ่น จากร่างกายของชาวนาปั๊บ มันก็ฟื้นตัวครับ เมื่อมันฟื้นตัวมันก็มีความรู้สึกดิ โดยจากความตกใจและเรื่องวิบากกรรมอะไรก็ไม่รู้หรอก สัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉาน มันก็ฉกครับ ฉกชาวนา พิษของมันก็ทำให้ชาวนาตายสิครับ เรื่องนี้มันจบแค่นี้นะ แต่ที่ผู้พูดเนี่ยพูดให้ฟังเนี่ยเรื่องมันจบไปแล้ว แต่ที่ไปให้ เด็กรุ่นน้อง เพื่อนสหายร่วมมิตรด้วยกัน หรือผู้มีอายุด้วยกัน ท่านเล่าคนละอย่าง <laughs> บางคนตลกถึงพอเจองูเห่าปั๊บเอาไปเลี้ยงที่บ้านครับใส่กรงเลี้ยงให้อาหารอย่างดี แล้ววันหนึ่ง งูก็ตายไปจนแก่ตาย บางท่านก็เล่าว่า ไปเจองูเห่าเสร็จปั๊บเห็นงูเห่ามีพิษก็ฟ้าไม้ตีเอาจอบตีงูตายเลยนี่ก็มี สุดท้ายตัวเองก็โอ้ตาย ทุกคนถูกถ่ายทอดฟังเรื่องนี้มาไม่เนี่ย โดยที่เป็นจากครูสอนครับ ครูผู้เล่าเนี่ยไม่รู้จริง แล้วก็มาบอกมาเล่าให้ผู้อื่นฟัง ฟังที่ผู้อื่นมาเล่าให้ผมฟังเนี่ย ผมเลยโอปนิโกอ๋อน้อมเข้ามาเขาเรียกสู่ทิฏฐิ คือความเห็น โอ้สุดท้ายมันลึกลงไปเฮ้ย มันเป็นเรื่องของตาบอดคำช้างนะ ตัวเองก็ตาบอด แล้วตัวเองก็ไปคำช้างทีนี้ไปคำไอ้ ขาช้าง ตัวเองเข้าใจว่ามันเหมือนเสาเพราะตัวเองตาบอดเนี่ยก็มาบอกคนอื่นเฮ้ยช้างเนี่ยมันลักษณะนี่นะ เหมือนเสานะอ่ะตัวเองก็ว่าไอ้คนฟังก็คือว่าตอนไปเรื่อยครับ เนี่ยมันคือทิฏฐินะ เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจครับสำหรับวันนี้มีเรื่องเล่าแค่นี้แหละมันยังมีเรื่องของวิบากกรรมกรรมปัจจุบันกรรมในอดีตชาติ ที่จะส่งผลเรานะครับยันอย่าได้ประมาทในชีวิตนะครับ หนทาง แห่งที่พึ่งของเราก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ สวัสดีครับ